अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूह है, मैं थाईलैंड से हूँ। อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และนี่เลยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนข้าวเหนียวนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ปากีสถานแล้ว อยากจะกินข้าวเหนียวนะคะ สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ1กิโล900 รูปีไม่รวมค่าส่งนะคะ หรือว่าถ้าอยู่อิสลามาบัดหรือราวัลปินดีสามารถนัดรับได้หรือว่าส่งใบเกียร์ก็ได้นะคะ สั่งวันนี้มีของแถมด้วยนะคะ และนี่เลยนะคะคอลลาเจนนะคะบวกกับพีซีนะคะ1กล่องมีอยู่10ซองนะคะ ราคา 1,600 รูปีนะคะ ซึ่งคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของผิวผมเล็บกระดูกและข้อต่อนะคะ ใครอยากผิวดีก็มาตามกันได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ปากีสถานนะคะ สั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ ของดีบอหลายค่ะมวยและผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ขวัญทดลองใช้นะคะ นั่นก็คือแครนเบลซีแครนเบอรี่ตัวนี้นะคะ 1 กล่องมีอยู่10ซองราคา 350 รูปีแค่นั้นเองนะคะ บอกเลยว่าดีได้ผลนะคะ เหมาะมากสำหรับสาวๆที่อายุ 30 up นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของ antioxidant นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของระบบปัสสาวะนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่นะคะ ชอบฉี่กระปิดกระปอยฉี่ไม่สุดสักทีนะคะ สามารถเอาไปลองใช้กันดูนะคะ เพราะว่าขวัญเนี่ยทดลองใช้มากับตัวเองบอกเลยว่าได้ผลนะคะ และนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ที่ขวัญขายอยู่อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ มีข้าวเหนียวนะคะคอลลาเจนแล้วก็แครนเบอรี่นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ปากีสถานสนใจก็สามารถทักแชทมาสอบถามได้เลยนะคะลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปวิดีโอจ้า และสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเรามาฟังกันเลยนะคะ และสำหรับเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ หลายๆคนก็อาจจะมีคำถามอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะแต่ว่าบางคนก็ไม่กล้าถามขวัญแต่บางคนก็ถามเข้ามาเยอะแล้วนะคะ หรือบางคนก็ถามเชิงประมาณว่าแบบ เหมือนแบบรู้สึกว่าแบบทำไม รู้สึกเหมือนแบบจะโกรธนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ทำไมต้องแบบทำไมคือมีคำถามว่าทำไมนะคะเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะก็คือถ้าแต่งงานกับมุสลิมนะคะ มุสลิมผู้ชายนะคะ ผู้หญิงเนี่ยจะต้องย้ายมาอยู่กับสามีนะคะ ซึ่งทางบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่ครอบครัวของคนมุสลิมนะหมายถึงครอบครัวของคนที่เป็นศาสนาอื่นนะคะ คือแบบคือเปิงบานเฮ้านะเนาะเปิงบานเฮ้านะคะ คือผู้ชายจะต้องย้ายมาอยู่กับผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นคนมุสลิมเนี่ยผู้หญิงนะคะจะต้องย้ายไปอยู่กับผู้ชายนะคะ ซึ่งหลังจากที่แต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้วเนี่ยภรรยานะคะจะต้องย้ายไปอยู่ที่บ้านของสามีนะคะ ซึ่งเช่นนั้นเนี่ยคนปากีสถานก็เหมือนกันนะคะ ผู้หญิงเนี่ยหลังจากที่แต่งงานเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ จะต้องย้ายตัวเองเนี่ยจะต้องย้ายไปอยู่กับสามีนะคะ ย้ายไปอยู่กับครอบครัวของสามีนะคะทำไมนะคะทำไมขวัญถึงพูดถึงเรื่องนี้นะคะ เพราะว่านะคะมีหลายคนมากที่ถามขวัญเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์หรือนะคะในข้อความก็ตามแต่นะคะ ถามขวัญเข้ามาเนาะว่าทำไมนะคะทำไมถึงแบบแต่งงานแล้วทำไมต้องย้ายไปอยู่กับสามีนะคะ คือให้สามีย้ายมาอยู่กับเราไม่ได้หรือว่ายังไงนะคะ เพราะว่านะคะทำไมถึงมีคำถามนะคะ ผู้หญิงเราเนี่ยพอหลังจากที่แต่งงานแล้วทำไมถึงมีคำถามเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าหนึ่งแหละผู้หญิงถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงทางบ้านเราเนาะหนึ่งแหละเขามีการมีงานอยู่แล้วเขาไม่อยากทิ้งงานมาสองแหละมีครอบครัวที่จะต้องดูแลนะคะสามแหละมีลูกที่จะต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเหตุผลของคนเราหลายๆอย่างมันก็ไม่เหมือนกันแต่บางคนเหมือนอะตัวอย่างขวัญอย่างเงี้ยขวัญไม่ได้มีข้อผูกมัดอะไรกับใครคือครอบครัวก็เข้าใจคือไม่ได้มีใครต้องมาแบบเป็นภาระเป็นต้องมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยขวัญก็คือสามารถย้ายมาอยู่กับสามีได้เลยคือสามีไปที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะและนะคะอีกอย่างนึงที่ขวัญอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะเหตุผลเดียวเลยนะคะคือถ้าหลังจากแต่งงานกันแล้วเนี่ยสามีภรรยานะคะไม่ควรจะแยกกันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นใครอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็ตามแต่นะคะหลังจากที่แต่งงานกันแล้วสามีภรรยาควรจะอยู่ด้วยกันนะคะไม่ควรจะแยกกันอยู่นะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าแยกกันอยู่ปุ๊บนะคะต่างคนต่างห่างกันนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเรามีจิตใจที่มั่นคงต่อกันเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะคะผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดีไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันห่างไกลกันทุกคนหาเข้าใจความห่างไกลกันไหมอะถ้าเกิดว่ามีคนมาอยู่ใกล้ๆเราอะไรเงี้ยเอาแล้วไงเนอะเอาแล้วพี่น้องจ๋าความรักความผูกพันมันก็จะเกิดขึ้นนะคะกับคนที่เราอยู่ด้วยกันทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญถึงบอกว่าผู้ชายกับผู้หญิงสามีภรรยากันเนี่ยไม่ควรจะอยู่ห่างกันไม่ควรจะแยกกันอยู่หลังจากที่แต่งงานกันแล้วนะคะ เพราะว่านะคะถ้าเกิดว่าเราแยกกันอยู่นะคะอะยกตัวอย่างฝ่ายชายก่อนนะคะถ้าเกิดว่าฝ่ายชายเนี่ยไปทำงานต่างประเทศหรือว่าไปทำงานที่อื่นที่ไม่ได้อยู่บ้านที่ไม่ได้กลับมาบ้านอยู่ด้วยกันกับภรรยาอย่างเงี้ย สามีก็จะแบบว่า บางทีเขาก็อาจจะไม่ได้นอกใจเราหรอกแต่เขาอยากจะหาเพิ่มแค่นั้นเองความเหงาความอยู่คนเดียวความโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะความรู้สึกแบบอยู่คนเดียวมันเหงาอะมันก็ต้องหาเพื่อนคุยไหมหาคนมาคุยด้วยหาคนมาอยู่ด้วยไหมอันนี้คือเหตุผลหนึ่งเนี่ยคือเหตุผลหลักๆเลยแหละทำไมถึงบอกว่าไม่ควรจะแยกกันอยู่นะคะสามีกับภรรยาอะถ้ามองข้ามมาฝ่ายหญิงเหมือนกันเลยนะคะฝ่ายหญิงเนี่ยถ้ามีใจหนักแน่นก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบมีคนไปมาหาสู่คนแบบเห็นกันทุกวันนะคะไม่ได้อยู่ใกล้กันกับสามีอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าใจเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแบบว่าเขวได้อะไรอย่างเงี้ย ไปแบบหลงตกหลุมรักเขาเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยเราไม่รู้นะคะประมาณว่าแบบเอ้ยทำไมฉันแบบแต่งงานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบไม่เป็นไรหรอกคือสามีไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยคือมันคิดไปได้หลายทางมากทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามีภรรยานะคะไม่ควรจะแยกกันอยู่เลยเพราะฉะนั้นขวัญถึงมีหัวข้อนี้ขึ้นมาว่าถ้าแต่งงานกันแล้วเนี่ยไม่ควรจะแยกกันอยู่นะคะ แล้วที่ขวัญบอกว่าไม่ควรจะแยกกันอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่มุสลิมนะคะรวมไปถึงทุกคู่ด้วยนะคะไม่ควรจะแยกกันอยู่เนาะมันก็เลยมีหัวข้อนี้มานะคะมุสลิมเนี่ยถ้าจะแต่งงานกันแล้วเนี่ยสามีภรรยาไม่ควรจะแยกกันอยู่แล้วภรรยาเนี่ยควรจะย้ายตามสามีไปในทุกๆที่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสามีไม่สามารถที่จะแบบพาภรรยาไปได้เนี่ยคุณก็ควรจะหนักแน่นนะคะเอาภรรยาเอาลูกเอาครอบครัวตัวเองทางนี้ให้มันรอดก่อนนะคะค่อยหาคนใหม่ด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามันให้ความ ยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายไม่ได้มันเลี้ยงดูอีกคนนึงไม่ได้อย่างเงี้ยเลี้ยงดูไม่เท่าเทียมกันก็ควรจะมีคนเดียวแหละดีที่สุดนะคะและอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะที่หลายๆคนมีคำถามว่าทำไมนะคะบางคนก็อาจจะคิดว่าทำไมมันยุ่งยากจังทำไมจะต้องย้ายตามสามีไปทุกที่ทำไมจะต้องทำไมนะคะทำไมจะต้องให้ยุ่งยากทำไมเราจะต้องแบบไปตามสามีติดสอยห้อยตามนะคะจริงๆแล้วภรรยานะคะมันไม่ใช่ภาระนะคะแต่มันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบที่จะต้องแบบเอาใจใส่ดูแลสามีนะคะที่จะต้องปรนนิบัติสามีนะคะเหมือนที่ขวัญเคยพูดไปในคลิปวิดีโอก่อนนะคะขวัญจำไม่ได้ก่อนหน้านู้นย้อนกลับไปดูกันเองนะคะนั่นแหละนะคะทำไมนะคะภรรยาถึงต้องตามสามีไปนะคะเพราะว่าภรรยาก็จะต้องแบบไปดูแลปฏิบัติสามีเอาใจใส่สามีนะคะถ้าภรรยาดูแลสามีดีขวัญมั่นใจเลยนะคะว่าสามีร้อยทั้งร้อยเขาก็ไม่อยากจะหาเพิ่มเขาก็ไม่อยากจะมีใหม่เขาไม่อยากจะนอกใจเราแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญถึงบอกนะคะถ้าแต่งงานกันแล้วถ้าเป็นไปได้นะคะไม่ควรจะแยกกันอยู่นะควรจะอยู่ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสามีภรรยาของคนมุสลิมนะคะหลังจากที่แต่งงานแล้วเนี่ยนะเข้าใจได้คำตอบเลยนะคะเขาไม่แยกกันอยู่นะคะทำไม ภรรยาเนี่ยต้องย้ายมาอยู่กับสามีถ้าเกิดว่าสามีอยู่ที่ไหนภรรยาก็ต้องอยู่ที่นั่นนะคะอันนี้คือครอบครัวของคนมุสลิมนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เข้าใจตรงกันนะคะขวัญก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าจะทักแชทมาสอบถามส่วนตัวก็ได้นะคะเดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะเน้นว่า อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะลิงก์ Facebook ของขวัญนะคะถ้าเกิดว่ามาถามขวัญเนี่ยแสดงว่า เพื่อนๆเนี่ยดูคลิปวิดีโอขวัญไม่จบนะคะเพราะว่ามีหลายคนมาคอมเมนต์นะคะว่าจะติดต่อน้องขวัญได้ทางไหนนั่นก็คือแสดงว่าฟังคลิปวิดีโอขวัญไม่จบลิงก์ Facebook ขวัญอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะมีทั้ง Facebook หลักและ Facebook รองมีทั้งเพจด้วยนะคะสามารถ แอดเฟซเข้ามาได้แล้วก็บอกว่ามาจากช่อง YouTube นะคะ และถ้าเพื่อนๆฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะถ้าชอบคลิปวิดีโอติดตามไว้นะคะว่าขวัญเนี่ยจะเอาคลิปดีๆมีสาระอะไรมาลงให้เพื่อนๆได้ฟังได้รับชมได้ดูกันอีกต่อไปเกี่ยวกับปากีสถานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ขวัญเพิ่งลงไปนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีจ้า